เสียงน้องยังแว่วก้องหู ยอดชู มาลายคนยากสั่งมาสัญญาตอนจากเมื่อยามพี่พรากอย่าลืมแฟนจากน้องมาด้วยแสนรัก จนนักจึงไกลจอมแก่นจากมาละแสนห่วงห่วงแฟนผมครับต้องไกลเนื้อแน่น มาทำงานอยู่ไกลใจห่วงแต่น้องอย่ามองหัวใจ ฟุ้งซ่าน จากมาไม่ลืมทางบ้าน หัวใจคงมัน ในรักเดียว อยู่กรุงมุ่งแต่ทำงานฝ่าฟันหาเงินเป็นเกลียวขอบคุณครับแบกปูละคนทรายไม่เที่ยวยิ่งได้ไม่เกี่ยวเที่ยวไม่มีพร้อมกัน ไกลละหัวใจรักกัน ขอบคุณครับ นานละถึงนานนับปี คงรักอยู่แค่แฟนเนื้อนั้นมาลายแฟนพี่ ไม่เคยจะเปลี่ยนใจพักขอบคุณครับ รักคงเต็มใจล้นปรี แบกปูละคนสายทุกที ทุกแดนเป็นที่ บนหัวนอนขอบคุณครับ อยู่หลังจงตั้งใจนิด อย่าคิดรักใครเสียก่อนสวดมนต์ละไหว้พระก่อนนอนคิดถึงพี่ก่อนอย่ารักใคร มีเงินจะกลับมารับ จูบซับรับขวัญ มาลัย ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ มาลัยแฟนขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมลีโอไมหมดนี่จ้า ว่าไงจ้าสวัสดีครับ อยู่หลังจงตั้งใจนิด อย่าคิดรักใครเสียก่อนสวดมนต์ละไหว้พระก่อนนอนคิดถึงพี่ก่อนอย่ารักใคร มีเงินจะกลับมารัก จูบซับรับควัน มาลัย ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ มาลัยแฟนขอบคุณครับ ขอบคุณจ้าขอบคุณมากครับ แม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะครับแล้วก็มาลัยทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับผมผมน้องลีโอ อธิปนะฮะขอสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ แม่วันนี้ ได้รับการต้อนรับกันแบบ เต็มอิ่มอิ่มอกอิ่มใจนะครับขอบคุณมากอะไรนะฮะ mini heart อ๋อให้หัวขอบคุณครับ เอายังไงแล้วเนี่ยทีนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับแม่ ใจดีกันทุกคนเลยนะฮะขอบคุณครับ ชื่นอกชื่นใจนะครับขอบคุณครับ อ่ะ ขอบคุณครับ อ่ะจ๋าเรียกจากทุกทิศเลยนะ ขอบคุณครับ อันนี้อะไรฮะเนี่ย รองเท้าอุ้ยขอบคุณมากๆน่ารักมากเนี่ยฮะขอบคุณครับ อ่าเพลงที่ชื่อเพลงที่จบไปเมื่อกี้ชื่อว่าอะไรฮะ มาลัย แล้วเพลงต่อไปแหละฮะ ขอลาอุ้ยรู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไง ขอลาแต่ไม่ต้องลาอะไรฮะหัวใจเผลอ เผลอตัวเพียงมึนงงเผลอใจฝันใฝ่อนง พะวงลุ่มหลงแทบคลั่ง แค่นี้นะ <laughs> ขอบคุณครับ อ่ะสอนพระราม เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน โอเคครับขอบคุณครับ เพลงต่อไปกันเลยแล้วกันนะฮะเพลงนี้ครับขอลาจ้ะ ขอบคุณครับ ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ ขอบคุณครับ อยู่ตรงนี้เอาใจเธอทุกทาง หากอ้างว้างเหงาใจถ้าได้รู้ ฉันมาอยู่เคียงข้างคอยคู่ อยากเฝ้าดูแลกันไม่ห่างหาย เหลือบยุงรินหรือไรไม่ให้ตอม จะไม่ยอมให้ใครมาวุ่นวาย ทุ่มเทใจด้วยรักไม่เสื่อมคลาย เธออยากได้อะไรขอให้บอกพร้อมกัน ขอช้างขอมาขอมาได้เลย ไม่เคยไม่เคยจะเคืองขัดคอ ขอกระต่ายขอจัน เธอไม่ต้องรอแต่เธอมาขอ ขอลา น้ำตาตกใน ช่างใจร้ายทำกันได้ลงคอ เอ่ยคำขอคำนี้รับไม่ไหว คิดไปเองว่าเธอคือคู่ใจ ทำได้ไงปล่อยฉันฝันข้างเดียว ขอช้างขอมาขอมาได้เลย ไม่เคยไม่เคยจะเคืองขัดคอ ขอกระต่ายขอจัน เธอไม่ต้องรอ แต่เธอมาขอ ขอลา น้ำตาตกในสุดท้ายแล้วพร้อมกันดัง ขอช้างขอมาขอมา สุดยอดขอกระต่ายขอจัน เธอไม่ต้องรอ แต่เธอมาขอขอลา น้ำตาตกใน ขอบคุณครับ แต่เธอมาขอ ขอลา น้ำตา ขอบคุณครับ อ่าเพลงที่จบไปเมื่อกี้ชื่อเพลงว่า แล้วจะลากันไปหรือเปล่าฮะไม่ลา อะไรนะฮะ ตามไปอีกวันที่ยี่สิบโอ้ยสุดยอดนะฮะ แล้วก็กลับหาดใหญ่ แหมขอบคุณมากๆเดินทางปลอดภัยนะแม่นะ ขอบคุณครับอะไรนะฮะ เห็นลีโอครั้งแรกเป็นไงบ้าง น่ารักมากขอบคุณครับโอ้โหทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็น่ารักเช่นกันนะขอบคุณมากอะไรฮะเนี่ย ขอบคุณครับ นะฮะอ่ะ ขอบคุณ อะไรนะครับแม่เพิ่งเห็นครั้งแรก แหมจริงหรือเปล่า แม่ อ่ะเช็คเสียงกันหน่อยวันนี้ไหนแฟนคลับน้องลีโออยู่ไหนฮะขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว โอ้โห สุดยอดนะวันนี้ ขอบคุณครับแม่ เยอะกันมากๆอะไรฮะตรงนั้นตรงนั้นอะไรฮะ ขอลาเหรอฮะ อ๋อทักทายสวัสดีจ้าสวัสดีคนด้วยนะครับผมอันนี้ขอเสียงด้านหลังหน่อยฮะด้านหลังเลย เช็คเสียงกันหน่อยนี่ยังอยู่กับเรานะนึกว่ายืนหลับกันแล้วนะฮะ <laughs> สวัสดีด้านบนด้วยนะครับสวัสดีครับ นะฮะวันนี้ อะไรฮะหันมาทางนี้หน่อยโอ้ยสวัสดีครับ อะไรนะฮะ แม่ไม้รายวันตอนคุณมาก็บอกว่าอยากกับสามี เป็นไม้มาหลายปียังไม่มี แฟนใหม่โอเคไหมถูกใจไหมฮะ ถ่ายอ่ะไอผมถ่ายด้วยอ่ะ อ่ะฮะ อ่ะหนึ่งสองสาม นะ ขอบคุณครับ เลยดูทุกวันเลยขอบคุณครับอะไรฮะอันนี้ ถ่ายให้ด้วยโอ้โหมาฮะ ถ่ายให้สวยด้วยอ่ะฮะลำบากผมแล้วทีนี้ อ่ะขอบคุณครับ อ่าโอเคครับอ่ะ อะไรฮะ อุ้ย ขอบคุณครับ นะฮะอ่ะเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงฮิตเพลงดังนะครับผมที่ใครๆหลายคนก็ต้องเคยฟังอย่างแน่นอนนะครับเป็นเพลงของพี่ตั๊กแตนนะครับผม ขอเป็นคนถัดไป มาเลยฮะ ครับ อันนี้ให้ผมเหรอฮะอ๋อให้ถ่าย โทษครับมา อยากมีสิทธิ์ห่วงมาเห็นเธอควงคนอื่นเจ็บช้ำกล้ำกลืนต้องนอนสะอื้นเดียวได้รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน ตัดอกตัดใจไม่คิดแย่งแฟนใครหรอกนะ อยากบอกว่ารัก รักเธอสักหมื่นพันครั้งสิ่งที่รับฟังมีเพียงแค่เทวดา ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า จะหากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา บังเอิญเลิกราช่วยมาจ้องตาฉันที ก็อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไปขอบคุณครับ จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉัน สุดยอดนะ ขอบคุณครับ ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปีขอบคุณครับถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกันประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไปโอ้ขอบคุณครับ จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอฟังดีๆนะแม่นะ <laughs> ขอบคุณครับ มีช่อด้วย โอ้น่ารักมากๆขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ถูกใจกันไหมฮะ พร้อมที่จะสนุกกันหรือยังครับ ถ้าอะไรนะ ถ้าพร้อมแล้วจะช้าอยู่ใยครับ สนุกกันต่อเลยจ้ะ นะครับเพลงนี้นะครับ สายสะโพกโยกย้ายไปด้วยกันนะจ๊ะ อะไรนะ โอ้โห โอ้โหเสียงดีซะด้วยเด็กคนนี้ ทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา คุณหญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮมไข่ดาวนมปังอันใหญ่ ให้หนุ่มจีไอมันคอยเอาใจเอาใจโอ้ จีไอนิโกร ฮัลโหล say goodbye คุณหญิงคุณนายเสียดายนางร้องไห้ฮอ จะหอบผ้าตามเข้าไปก็กลัวโดนโห ต้องเดินเซโซเข้าบังกะโลหาผัวคนไทย ยังไงหวยบอกแล้วบ่ฟัง มีผัวฝรั่งเดียวมันก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮม อยากเป็นแม่มเหนียวมันก็ต้องเจ็บใจอีนางหน้ามนว่าพ้นบักไทยมีผัวจีไอสมใจละเด้อขอบคุณครับไม่ไม่ไป อยู่อเมริกา แม่แม่มปารา กลับมาทำไมเล่าเออสมน้ำหน้าจังฝรั่งเขาทิ้งแขวนเตอต้องนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมา ทำไม เชื่อกรูเฮ้ยเฮ้ย หวยบอกแล้วบอกฟัง มีผัวฝรั่งเดียวมันก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮม อยากเป็นแมวเหนียวมันก็ต้องเจ็บใจอีนางหน้ามนว่าพ้นบักไทยมีบัวจีไอสมใจละเด้อ ทำไมไม่ไปอยู่อเมริกา แม่แม่มปารา กลับมาทำไมเล่าเออสมน้ำหน้าจังฝรั่งเขาทิ้งแควนเตอ มานั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมา ทำไม ขอบคุณครับ เชื่อ ขอบคุณครับ